นี่ดูกับข้าวเขา ยาวไปยันนู่นอ่ะ เราซื้ออะไรกินดี เดี๋ยวดูก่อนเขามีอะไรขายบ้าง
ค่ะอย่างเดียวนะคะ ปลาลาที่เขียวหวาน
คนแน่นอ่ะ เนี่ยกับข้าวเขา
สี่ร้อยสิบบาท
เดี๋ยวดูเราซื้ออะไรดี
กระดูกกระไหลแล้วอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ เดี๋ยวแค่นี้นะ
ผมเอาผักขิงถุงหนึ่ง
สักครู่นะคะ
ครับ
ต้มยำปลาอะไรนะ
ดูกับข้าวเขา
อันนี้ตอนสามร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ
เอาอะไรเปล่า
พี่เอา
เอาผัดขิงแล้วก็คั่วกลิ้ง
อะไร
สองอย่างครับ
แล้วอะไรเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะ
ตัดหมูหนังหมู
แล้วก็ไข่พะโล้ถุงหนึ่ง
ค่ะ
นี่ ยาวไหมเนี่ยกับข้าวเขา แล้วดูคนตักมีตั้งกี่คน
ไข่ปลา ไข่ปูไม่ไข่ปูเอาไหม
นี่
ที่อยาก
ขายดีมาก
เรียกอะไร
ตัวที่หมูจ้ะ
เอาผัดปลาไหลถุงหนึ่ง
ดูคนเขาเด้เห็นปะดูลุม คนลุมเลยอ่ะ เนี่ย บรรยากาศผมได้มาแล้วนะเนี่ยกับข้าวผมได้มาแล้ว มาดูบรรยากาศร้านนี้ นี่ไง ถุงละห้าสิบห้าสิบห้านะครับร้านข้าวแกงร้านนี้ เราดูฝั่งนี้บ้างเขามีอะไร เขามีผัดเครื่องในอันนี้เป็นแกง เนี่ย ฝั่งนี้ ขายดี ประมาณนี้ปะไปร้านอื่นต่อ